สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดวานก็จะมาเล่าตอนที่ สามสิบเอ็ด ของซีรีส์สนุกสนุกเรื่องตำนานเก้าสกุลค่ะ เริ่มตอนที่ สามสิบเอ็ด นะคะ หลังจากที่จัดการกับชาวเฮยเซียวได้สำเร็จแล้วเนี่ย ท่านประมุขแล้วก็ชาวไปเซียวค่ะ ไปเซียวก็ได้เริ่มออกเดินทางต่อโดยที่การเดินทางนั้นเป็นไปอย่างเร่งรีบ เนื่องจากพวกเขาอะกังวลว่าชาวเฮยเซียวนะคะ อาจจะย้อนกลับมาโจมตีอีก แต่ด้วยความเร่งรีบของท่านประมุขและชาวบ้านเนี่ยกลับทำให้ท่านแปดและฟู่กวานไม่สามารถที่จะตามพวกเขาไปได้ทันค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยพลัดหลงกับคนอื่นๆบริเวณกลางทุ่งที่มีหญ้าขึ้นยาวเป็นพง ปกคลุมจนมองไม่ไม่เห็นแล้วนะคะว่าข้างหน้าคืออะไรเมื่อหันไปมองรอบๆด้านเนี่ยก็ไม่พบใครเลยค่ะ ก็ทำให้ฟู่กวานนั้นแน่ใจว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เขาจึงกล่าวกับท่านแปดด้วยความมั่นใจว่าเนี่ยดูเหมือนว่าเมื่อการคุ้มกันท่านประมุขละหลวม นักฆ่าเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ท่านแปดเองก็พูดว่าเนี่ยพวกเขาต้องกระวนกระวายใจด้วยหรือผมคิดว่าพวกเราอะร่วมทุกข์ร่วมสุขมากันตั้งแต่แรก น่าจะมีความสัมพันธ์ต่อกันบ้าง ฟู่กวานจึงตอบท่านแปดว่าเนี่ยปาเยี่ย นั่นน่ะนักฆ่านะ และในระหว่างที่พวกเขากำลังคิดหาหนทางกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างลอยมาตามสายลม ซึ่งเสียงนั้นก็คือเสียงนกหวีดที่ท่านประมุขใช้สื่อสารกับคนอื่นๆในเผ่าฟู่กวานตั้งใจฟังเสียงนกหวีดนั้นอยู่คู่หนึ่ง ก่อนจะบอกกับท่านแปดว่าเนี่ยดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีที่ชาวไปเซียวสื่อสารกัน เมื่อพวกเขาพลัดหลงกัน ท่านแปดจึงได้ถามอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วว่าแล้วพวกเราควรทำยังไงดี ฟู่กวานจึงตอบว่าผมจะไปช่วยท่านประมุข คุณดูแลตัวเองนะจากนั้นค่ะฟู่กวานก็ได้ใช้เสียงเป็นตัวนำทางเพื่อไปตามหาท่านประมุขแล้วก็ช่วยเธอจากนักฆ่าโดยที่ท่านแปดเองก็รีบตามเขาไปด้วยเช่นกัน ฟู่กวานตามเสียงมาเรื่อยๆ จนเขาได้พบศพของชาวไปเซียวคนหนึ่ง หลังจากที่เห็นศพเขาก็ยืนครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเขานั้นได้เห็นนกหวีดติดอยู่ในมือของศพด้วยเขาจึงพูดกับตัวเองออกมาว่าไม่ดีเลย นักฆ่าพวกนั้นกำจัดทีละคนทีละคน โดยใช้เสียงนกหวีดของชาวไปเซียวนำทางเพื่อฆ่าพวกเขา ฟู่กวานได้นำนกหวีดนั้นออกมาเป่าเพื่อล่อนักฆ่าคนหนึ่งออกมาแล้วจัดการสังหารเขาซะ ก่อนจะออกเดินทางต่อจนได้ไปพบกับกลุ่มนักฆ่าที่กำลังไล่ล่าท่านประมุขอยู่ฟู่กวานลงมือสังหารนักฆ่าเหล่านั้นและได้เค้นถามนักฆ่าคนหนึ่งที่จู่ๆก็หัวเราะขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลว่านี่เจ้าหัวเราะอะไรวะ จะบอกว่ามีคนหนุนหลังแกงั้นหรือ คนไปเซียวเป็นพวกแกหรือ นักฆ่าคนนั้นก็ตอบว่าใช่แล้ว แกคิดว่าท่านผู้พิทักษ์จะส่งคนมาแค่กลุ่มเดียวหรือ ชาวไปเสียวที่คุ้มกันอยู่ข้างๆท่านประมุขอะเป็นไพ่ไม้ตายต่างหากล่ะ แม้ว่าแกจะเป็นตัวหลอกแกก็ช่วยท่านประมุขไว้ไม่ได้หรอก หลังจากที่อีกฝ่ายสิ้นใจไปแล้ว ฟูกวานก็รีบออกตามหาท่านประมุขต่อทันที โดยที่ด้านของท่านประมุขเองนั้นเธอก็ได้เดินทางออกมาจากทุ่งหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้างกายของเธอตอนนี้เหลือแค่ผู้ติดตามเพียงแค่คนเดียว และในขณะที่เธอกำลังนั่งพักอยู่นั้น ผู้ติดตามข้างกายเธอก็เริ่มลงมือที่จะสังหารเธอ เขาค่อยๆชักดาบออกมาแล้วย่องไปทางด้านหลังของท่านประมุข ก่อนจะง้างมือเพื่อลงดาบไปที่คอของเธอ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำมันได้สำเร็จ เสียงของฟู่กวานที่วิ่งมาพร้อมกับท่านแปดก็ดังออกมาว่า ระวัง ซึ่งทำให้ผู้ติดตามเสียจังหวะในการลงมือสังหารท่านประมุข และทันใดนั้นเองเขาก็ถูกเข็มของเอ้อเย่หงลอยเข้ามาสกัด จนตัวเขานั้นล้มลงไปนอนที่พื้น เอ้อเย่หงพยายามประคองร่างกายตัวเองอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะเดินเข้าไปหาท่านแปดกับฟู่กวาน แต่ก็ต้องถูกขัดขวางจากท่านประมุข เพราะเธอนั้นกังวลว่าเขาจะเป็นตัวอันตรายเธอจึงได้นำมีดออกมาแล้วชี้ไปที่หน้าของเขาเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง แต่ด้วยระยะห่างของเขาและเธอทำให้เอ้อเย่หงสามารถปล่อยเข็มไปสกัด ให้มือของเธอน่ะปล่อยมีดออกมาได้ และในระหว่างที่เธอกำลังเสียหลักจากการถูกเข็มสกัดนั้น เอ้อเย่หงก็ได้รีบเข้าไปประคองตัวของท่านประมุขไว้ ทำให้เขาและเธอได้มองหน้ากันอยู่ชั่วขณะหนึ่งก่อนที่เขาจะค่อยๆปล่อยตัวเธอแล้วกล่าวกับเธออย่างอ่อนแรงว่าคุณเข้าใจผิดแล้วผมมาช่วยคุณ แต่ยังไม่ทันที่เออเย่จะได้พูดอะไรต่อเขาก็เกิดกระอักเลือดออกมาอย่างรุนแรง ทำให้ท่านแปดและฟู่กวานที่ยืนมองอยู่อีกด้านหนึ่งต้องรีบวิ่งเข้ามาช่วยประคองตัวเขาในทันทีท่านประมุขเองก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเช่นกัน แต่ก็ถูกมือของฮั่วซานเหนียงผลักเธอออกไป พร้อมกับเสียงที่ดังออกมาว่า หลีกไป ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเอ้อเย่แล้วก็คุณต้องชดใช้ด้วยชีวิต ท่านแปดตกใจมากเมื่อเห็นฮั่วซานเหนียง และได้กล่าวถามเธอด้วยความสงสัยว่าเจ้าบ้านฮัวทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ฮัวซานเหนียงจึงตอบว่าเออเย่เพิ่งจะดีขึ้นและออกตามหาคุณ พวกเราตามรอยของคุณมาตลอดทางจนถึงหมู่บ้านไปเซียว และพวกเราก็มาถึงแค่หมู่บ้านเท่านั้น และได้ยินว่าคุณกลายเป็นคนร่วมขบวนศพเพื่อติดตามท่านประมุขไปหุบเขากินคน เออเย่เป็นห่วงเขาก็เลยตามพวกคุณมาที่นี่ ทีแรกเออเย่เห็นท่านประมุขตกอยู่ในอันตราย แต่แล้วยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเสียงของท่านแปดก็ดังแทรกขึ้นว่าเจ้าบ้านหัวตอนนี้สุขภาพของเออเย่ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ทำไมคุณไม่พาเออเย่กลับหมู่บ้านไปพักรักษาตัวก่อนล่ะ ปล่อยให้มาที่เนี่ยได้อย่างไร ให้ที่เนี่ยเป็นหน้าที่ของรองผู้การจางกับผมเถอะ พวกเราจะจัดการเอง หลังจากที่ฮั่วซานเหนียงพาเออเย่หงกลับไปที่หมู่บ้านตามที่ท่านแปดบอกแล้วนั้น ท่านแปดและฟู่กวานก็ได้พาท่านประมุขไปรวมตัวกับพลส่งขบวนศพคนอื่นๆ พวกเขาได้แวะพักที่บริเวณจุดหนึ่งในป่า โดยที่ระหว่างพักนั้นท่านประมุขก็ได้กล่าวกับท่านแปดและฟู่กวานว่าเนี่ยต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากนะ คุณสองคนทำดีที่สุดแล้วที่ช่วยฉันไว้แต่ฉันกลับสงสัยคุณสองคน ท่านแปดจึงตอบเธออย่างนอบน้อมว่า ท่านประมุขด้วยความยินดีครับ คนที่มีตำแหน่งอย่างท่านเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ต้องกลัวและสงสัยมากมาย ท่านประมุขถามเขาต่อว่าเพื่อนพวกคุณเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมเขาถึง ท่านแปดก็ตอบว่าเขาบาดเจ็บมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ และยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นักผมคิดว่ามันคงกำเริบอีกครั้งตอนที่ช่วยคุณวันนี้ ท่านประมุขจึงพูดต่อว่าฉันเสียใจจริงๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเขาหรือ ท่านแปดตอบว่าท่านประมุขเข้าใจผิดแล้ว ภรรยาของเอ้อเยี่ยเสียไปนานแล้ว เขาสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน คนที่คุณเพิ่งเห็นนั้นเป็นเพียงเพื่อนที่ดีของพวกเราท่านประมุขจึงได้อมยิ้มเบาๆและพูดว่าเข้าใจแล้วล่ะ เขาเป็นบุรุษรูปงาม เรียบง่ายและยังมีฝีมือไม่ธรรมดา แต่ช่างเป็นคนที่ดูกระตือรือร้นเป็นบุรุษที่หาตัวจับยาก เอาละค่ะ <laughs> ท่านประมุขโดน ท่านเออเย่ของพวกเราตกไปแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ฟู่กวานก็ถามท่านประมุขขึ้นว่า ท่านประมุขคุณเคยได้ยินชื่อจางฉีซานไหมครับ พ่อพระใหญ่จางหรือแต่ท่านประมุขก็ตอบด้วยความสงสัยนะคะ แล้วก็ส่ายหน้าเบาๆ ก็ทำให้ฟู่กวานและท่านแปดเกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก ว่าทำไมจึงไม่มีใครรู้เรื่องของพ่อพระเลยแม้แต่คนเดียว แล้วฟู่กวานก็ได้พูดกับท่านแปดต่อว่า คุณคิดว่าพ่อพระและฮูหยินน่ะไม่ได้มาที่หมู่บ้านไปเซียวนี้ไหม แต่จู่ๆท่านประมุขก็พูดขึ้นมาว่าฮูหยินหรือ เป็นฮูหยินจางคนที่ให้ใครบางคนมาตามหาฉันเดิมทีฉันไม่อยากยุ่งเรื่องของเธอ อย่างไรก็ตาม เธอใช้เงินจำนวนมากและขอร้องเรื่องง่ายๆเพียงอย่างเดียว เธอบอกว่าสามีของเธอป่วย เธออยากให้สามีของเธอมารักษาตัวที่ไปเซียว เพื่อให้อยู่ห่างจากสายตาของผู้คน เธอหวังว่าฉันจะทำตามที่เธอขอร้องได้ หลังจากที่ท่านแปดและฟู่กวานได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็เริ่มที่จะมีความหวังขึ้นมาบ้าง โดยที่ฟู่กวานก็ได้ถามท่านประมุขต่อว่า แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนครับ ตอนนี้โฝเย่และฮูหยินเป็นอย่างไรบ้าง แต่ท่านประมุขกลับนิ่งเงียบ และไม่ยอมเอ่ยปากตอบเขาแม้แต่นิดเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอกังวลว่าท่านแปดและฟู่กวานจะทิ้งเธอนั่นเอง และกลับคำไม่พาเธอไปยังสถานที่ที่ฝังศพขององค์ชาย ทำให้ท่านแปดได้ให้ข้อเสนอแก่เธอว่า งั้นเอาอย่างนี้ไหม พวกเราจะส่งคุณกลับหมู่บ้านไปเซียวอย่างปลอดภัยแน่ๆ และจากนั้นคุณค่อยบอกพวกเราว่าโฟเย่อยู่ที่ไหนก็ได้ ดีไหม ท่านประมุขรู้สึกสบายใจมากขึ้นหลังจากที่ได้ยิน เธอจึงตอบรับในข้อเสนอนี้ จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนและเริ่มออกเดินทางไปยังสถานที่ฝังศพขององค์ชายในวันต่อมา เมื่อพวกเขาเดินทางมายังสถานที่ฝังศพขององค์ชายแล้วก็ถึงกับตกตะลึงในสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า เพราะบริเวณเบื้องหน้าที่พวกเขายืนอยู่นั้นเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วทุกอาณาบริเวณ ท่านประมุขยืนมองต้นไม้อยู่ตรงหน้าอยู่คู่หนึ่ง ก่อนที่เธอจะนั่งลงแล้วทำความเคารพต้นไม้ต้นนี้ด้วยความนอบน้อมตามมาด้วยพลส่งขบวนศพคนอื่นๆที่พากันนั่งลงแล้วทำความเคารพต้นไม้ จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนตามคำสั่งของท่านประมุข แล้วท่านประมุขก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้นี้ให้กับท่านแปดกับฟู่กวานฟังว่านี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งไปเซียว มั่นใจได้ว่าร่างกายจะไม่เน่าสลายในรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา องค์ชายที่ตายตอนอายุยังน้อยต้องถูกฝังที่นี่ ท่านแปดจึงพูดว่าวิเศษมาก งั้นท่านประมุขทราบเหตุผลที่แฝงอยู่ไหมล่ะ ท่านประมุขจึงตอบว่าตั้งแต่รุ่นก่อนๆเรื่องนี้เป็นคำอวยพรของชาวไปเซียวจากพระเจ้า เมื่อท่านประมุขพูดจบ เธอก็เดินไปยังโลงศพของลูกชาย อันเป็นที่รักเพื่อทำการบอกลาเขาเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นเธอก็สั่งให้พลส่งขบวนศพทำการเคลื่อนย้ายโลงขององค์ชายตามเธอไปยังจุดที่ฝังศพ แต่ระหว่างที่เธอกำลังแหวกกิ่งไม้เพื่อที่จะเข้าไปในจุดฝังศพนั้น จู่ๆก็มีลูกธนูจำนวนมากพุ่งออกมาจากข้างในอย่างรวดเร็ว ทำให้พลส่งขบวนศพคนอื่นๆ ถูกลูกธนูเหล่านี้ปักจนตายในทันทีส่วนตัวของท่านประมุขนั้นโชคดีที่ฟู่กวานสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ และหลังจากที่ฟู่กวานช่วยเธอได้สำเร็จแล้ว เขาก็เดินไปตรวจสอบที่ลูกธนู และพบว่าลูกธนูเหล่านี้ถูกอาบยาพิษไว้ ด้วยน่องยางขาว ท่านแปดจึงพูดหลังจากได้ยินขึ้นว่านี่ท่านผู้พิทักษ์ช่างคิดการไกลล้ำลึกจริงๆนี่เขาช่างกล้าที่จะยุ่งกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่ซะจริงฟู่กวานเองก็พูดต่อว่าเนี่ยเขาอะคงอยากจะแน่ใจว่าเขาจะทำสำเร็จท่านผู้พิทักษ์ต้องวางแผนมานานแล้วแน่ๆเลยเขาคงไม่ยอมเสียโอกาสสำคัญนี้ไปหรอกจากนั้นฟู่กวานก็ไปลากตัวผู้ติดตามเก่าของท่านประมุขที่แอบอยู่หลังต้นไม้ออกมาเพื่อที่จะได้สอบถามความจริงแต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไรเขาก็รีบพูดออกมาทันทีว่าพะพะผมผมไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆท่านผู้พิทักษ์ไม่ได้พูดไว้ว่าเขาวางกับดักไว้ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะ นี่เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราไม่มีใครกล้าทำอะไรบุ่มบามหรอกนอกจากนี้ท่านผู้พิทักษ์ไม่เคยตั้งใจให้ท่านประมุขมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ ท่านประมุขได้ยินแบบนั้นก็พูดออกมาด้วยความโกรธว่าใครก็ตามที่กล้ายุ่งกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกสวรรค์และปัตตภีลงโทษท่านแปดเลยพูดกับท่านประมุขอย่างใจเย็นว่าท่านประมุขอย่าเพิ่งโกรธเลยถ้าแบบนี้ล่ะ ให้การส่งศพขององค์ชายเป็นหน้าที่ของเพื่อนผมดีไหมครับท่านประมุขเองก็รับข้อตกลงแล้วหันไปพูดกับฟู่กวานว่าพวกเราชาวไปเซียวเชื่อในเรื่องธรรมชาติการฝังศพกับต้นไม้เป็นพิธีกรรมสูงสุดจะมีสุสานอันทรงเกียรติสามอันที่อยู่ภายใต้ต้นไม้มีโลงศพโบราณสองโลงบรรจุอยู่ในสุสานสองแห่ง ช่วยบรรจุอู่เอ๋อในสุสานสุดท้ายเถอะอย่าลืมนะอย่าลืมเด็ดกิ่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาด้วยที่นี่มีสัญลักษณ์ของชาวไปเซียวติดอยู่หลังจากที่ฉันกลับเข้าหมู่บ้านแล้วนี่จะเป็นหลักฐานแสดงว่าฉันฝังอูเอ๋อ ฟู่กวานตอบรับคำสั่งของเธอจากนั้นเขาก็รีบปีนขึ้นไปด้านบนของต้นไม้เพื่อทำการฝังศพองค์ชายในที่เหมาะสมแต่เมื่อขึ้นไปถึงแล้วก็ต้องประหลาดใจเพราะเขาไม่พบโลงศพอย่างที่ท่านประมุขพูดไว้เลยแม้แต่โลงเดียวฟูกวานหันไปมองรอบๆแล้วเขาก็สังเกตเห็นกระดิ่งลูกหนึ่งตกอยู่จึงได้หยิบมันขึ้นมาเก็บไว้จากนั้นเขาก็รีบจัดการฝังศพขององค์ชายต่อจนเสร็จแล้วปีนลงมาเพื่อรายงานสิ่งที่เห็นให้แก่ท่านประมุขได้ฟังเขายื่นกิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ท่านประมุขและยื่นกระดิ่งที่เก็บได้ให้ท่านแปดดูซึ่งเมื่อท่านประมุขได้เห็นกระดิ่งนั้นก็พูดออกมาทันทีว่า นี่เป็นกระดิ่งของชาวเฮยเซียวคุณได้มายังไงฟู่กวานจึงตอบว่าผมเจอมันบนต้นไม้นะแล้วก็โลงศพโบราณสองโลงที่คุณพูดถึงนั่นถูกขโมยไปแล้วท่านประมุขจึงกล่าวด้วยความตกใจอย่างมากว่าอะไรนะชาวเฮยเซียวขโมยโลงศพงั้นหรือแต่เดิมฉันคิดว่าพวกเขาแค่มุ่งเป้ามาที่ฉันหรือพวกเขากำลังตามหาอย่างอื่น ท่านแปดแนะนำท่านประมุขให้เดินทางกลับหมู่บ้านไปเซียวเสียก่อน จากนั้นค่อยคิดหาแผนการว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ทางด้านของเมืองฉางซา ณ บ้านสกุลเฉิน ขณะที่เฉินผีกำลังนั่งดู บรรดาลูกน้องของเขาฝึกวิทยายุทธอยู่นั้น จู่ๆเขาก็โยนถ้วยชาทิ้งลงไปบนพื้นด้วยความแข็งกร้าว เขาเดินไปถีบขาของลูกน้องคนหนึ่งจนล้มลงไปกับพื้น จากนั้นก็เอาเท้านาบหน้าของอีกฝ่ายแล้วพูดด้วยความโมโหว่า ใครเขาฝึกแบบแกบ้าง ขาสองข้างก็อ่อนปวกเปียก ในเมื่อเราต้องลงสุสานเร็วๆนี้ ฉันจะเห็นแก่ไอ้น่าสมเพชอย่างแกสักครั้ง ลงสุสานครั้งนี้อันตรายยิ่งนัก พวกแกทั้งหลายต้องตั้งสติให้ดี ฉันต้องการความสำเร็จเท่านั้น ไม่มีผิดพลาด เมื่อลูกน้องทุกคนตอบรับคำสั่งของเฉินผีแล้ว เขาก็ได้นำเท้าออกจากหน้าของชายเบื้องล่าง ก่อนจะยืนคุ้นคิดถึงใครคนหนึ่งที่เขาโกรธแค้นมาอย่างยาวนาน จากนั้นก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดุดันและอาฆาตว่า จางฉีซานแกซ่อนตัวได้แต่ไม่ตลอดไปหรอก ฉันไม่เชื่อว่าจะฉันเนี่ยจะจับแกไม่ได้ โอ้โห เฉินผีนะคะ inner มาเต็มค่ะ ตัวเล็กนะคะ แต่ว่าจะไปฆ่าพระเอกของพวกเรา ก็กำลังสนุกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ สามสิบสอง ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ พักผ่อนกันเยอะๆนะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novels and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ